สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ความคิดเริ่ดสุดเมื่อกุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์ตอบแบบนี้กับคำถาม ถ้าบี้มีเมียน้อยกิ๊บจะทำอย่างไร เรียกได้ว่าแขกรับเชิญพิเศษของรายการดังฝั่งอโศก อย่าง Club Friday Show ที่ใน EP ล่าสุดเชิญบี้ ธรรศภาคย์ ชี หรือที่เรารู้จักบี้ KPN มาเปิดใจในเรื่องราวความรักของเขาและกุ๊บกิ๊บ ซึ่งอย่างที่หลายคนทราบกันดีว่า บี้นั้นกำลังดังอยู่ที่เมืองจีนมากๆ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงตัวท็อปเลยก็ว่าได้ แต่ห่างไกลกับภรรยาแบบนี้ ทางภรรยาสาวเธอจะว่าอย่างไรบ้าง บอกได้คำเดียวค่ะว่า ชอบความคิดของเธอสุด เธอเองก็มั่นใจมากว่าไม่กลัวค่ะ เพราะตัวเธอเองเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรจริงๆ ถ้าสามีจะนอกใจ ซึ่งเธอยังเล่านิสัยของบี้ให้ฟังด้วยว่า สามีเธอไม่ใช่ผู้ชายหน่อมแนม เพราะฝ่ายชายเคยเป็นเสือมาก่อน เจ้าชู้มาก่อน เพราะฉะนั้นเขาจะรู้ทันผู้หญิง อีกอย่างคุณสามีเธอเนี่ยเป็นผู้ชายที่เหมือนผู้หญิงเอามากๆ ดังนั้นจะรู้จริตของผู้หญิงมากว่าผู้หญิงเข้ามาอย่างไร เข้ามาทำไม ถ้าวันหนึ่งบี้ไปมีใครเมื่อไหร่ เธอเองก็มั่นใจว่า นั่นตั้งใจแล้วจริงๆ และเขาคงไม่ได้โดนหลอก และอีกอย่างเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่เราทำอะไรไม่ได้ อย่างเดียวที่เราทำได้คือเชื่อใจกันแค่นั้นเอง เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่มีแง่คิดดีๆ ที่นำเสนอให้ผู้ชมได้ฟังกันตลอดเลยล่ะค่ะ ซึ่งทางทีมงานก็เชื่อว่าบางอย่างที่มันอยู่เหนือความสามารถของเราแล้ว ก็อย่าคิดมากเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ